สวัสดีครับ iOS 17.2 มาพร้อมกับการตั้งค่าเสียงการแจ้งเตือนใหม่ที่ผู้ใช้ทั่วโลกรอคอยกันด้วยครับ แก้ไขปัญหาเสียงแจ้งเตือน 3 สำเนียงที่หายไปในการอัปเดตเป็น iOS 17 ก่อนหน้านี้ ตอนนี้สามารถเลือกใช้กันได้แล้วครับ โดยในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า แตะเสียงและการสั่น เลื่อนหน้าจอขึ้นไป เพื่อนๆจะเห็นการตั้งค่าใหม่ชื่อเสียงเตือนเริ่มต้นถูกเพิ่มเข้ามาด้วยครับ ซึ่งการตั้งค่านี้ไม่มีอยู่ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้านะครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การตั้งค่านี้จะใช้สำหรับการตั้งค่าเสียงการแจ้งเตือนเริ่มต้น และเสียงเรียกเข้าเริ่มต้นนั่นเองครับ เมื่อแตะเข้าไป เราสามารถตั้งค่ารูปแบบการสั่นเริ่มต้น เลือกเสียงการแจ้งเตือนที่ต้องการใช้งาน ทั้งเสียงใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 17 และเสียงเก่าที่อยู่ในหมวดหมู่คลาสสิกได้ ด้านล่างเรายังสามารถเลือกเสียงเรียกเข้าเริ่มต้นได้ด้วยครับ ด้วยการตั้งค่าใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ จากนี้ไปเราสามารถเลือกรูปแบบการสั่น เลือกเสียงแจ้งเตือน และเสียงเรียกเข้าเริ่มต้นได้แล้วครับ เพื่อนๆที่อยากได้เสียง3สำเนียงกลับคืนมา ไปเลือกใช้ไปตั้งค่ากันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ